ปี 2025 แล้ว นามบัตรยังสำคัญอยู่เหรอ ตอบเลยว่าสำคัญมาก เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างแทบจะดิจิทัลหมดแล้ว กดมือถือโชว์ QR Code แอดเพื่อน แอดไลน์แป๊บเดียวก็จบแล้ว มันก็ดูง่ายดาย จะเสียเงินทำนามบัตรไปทำไม เปลืองค่าใช้จ่าย แล้วทำไมนามบัตรยังไม่สูญพันธุ์ล่ะ คำตอบคือ มันยังเป็นสิ่งสำคัญมาก ในการสร้างความน่าเชื่อถือ มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น นามบัตรคือสิ่งของที่จับต้องได้ เพิ่มความน่าเชื่อถือ ในการติดต่อทางธุรกิจ คุณลองนึกภาพดูว่าคุณกำลังคุยธุรกิจกับคนสำคัญหรือลูกค้าของคุณ แล้วคุณควักมือถือออกมาให้เขาสแกน QR Code มันอาจจะดูสะดวกสบาย แต่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ ถ้าลูกค้าหรือคู่ค้าของคุณยังไม่พร้อม หรือยังไม่สนใจบริการหรือซื้อของของคุณเวลานั้นล่ะ เขาไม่สแกน QR Code แอดเพื่อน แอดไลน์ ช่องทางการติดต่อโซเชียลมีเดีย เบอร์ติดต่อ เมื่อเวลาผ่านไปเขาไม่มีนามบัตรของคุณ หรือไม่มีภาพจำเกี่ยวกับธุรกิจของคุณล่ะ คุณอาจจะเสียโอกาสไปได้เลยนะ มันน่าเสียดายกับการเสียเงินไม่กี่บาทในการทำนามบัตรขึ้นมา ถ้าคุณพร้อมรับทุกๆโอกาสที่พร้อมจะเข้ามา สั่งทำนามบัตรเลยสิคะ สนใจสั่งซื้อติดต่ออารยาการพิมพ์ เรายินดีให้บริการ ยินดีให้คำปรึกษา มีบริการออกแบบฟรี ส่งฟรีส่งตรงถึงบ้านคุณ ขอบคุณค่ะ